สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Star Astro Tarot วิ่งนะคะ เอาพลังงานบวกมาให้อีกแล้วเช่นเคยสำหรับ Energy นี้ก็เป็นราศีถัดมานะคะ ก็คือจะเป็นอันนี้เป็นของมังกรนะใครที่มีความเกี่ยวข้องกับมังกรไม่ว่าจะเป็นราศีคณาดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณจะดูแบบไทยตะวันตกอะไรก็ได้ แต่ช่องของไข่เนี่ยส่วนมากก็คือว่าไข่ไข่จะยึดเป็นแบบสไตล์แบบ modern modern astrology หรือไหมให้กับว่าเป็นการดูดวงแบบตะวันตก หรือว่านับชาร์ตแบบตะวันตก แต่ถ้าใครรู้สึกว่าโอเคบางทีบางคลิปอะบางบางชาร์ตบางวันมันไปตรงกับแบบราศีไทยลัคนาไทยก็คือเอาที่ตัวเองสะดวกได้เลยนะคะ ก่อนอื่นนะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปของไข่นะคะ ใครที่เป็นผู้ติดตามใหม่นี้ต้อนรับทุกคนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาเห็นเข้ามาเจอแล้วก็ มาดูแล้วก็ถ้าใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะทุกคนใครที่เป็นผู้ติดตามเก่าก็จะทราบอยู่แล้ว <laughs> เนาะอ่ะทีนี้ไข่ประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมก็คือไข่จะมีการดูดวงส่วนตัวด้วย ก็คือใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวก็คือจะเป็นการแอดไลน์มาที่ไลน์ของไข่นะคะไลน์ส่วนตัว ซึ่งไลน์นี้ถ้ากรณีอย่างเช่นคนที่ยังไม่พร้อมดู คนที่ยังไม่พร้อมสั่งจองวอลเปเปอร์อะไรแบบเนี้ย คือการแอดไลน์ของไข่จะมีอยู่สองเรื่องคือจองคิวดูดวงกับ วอลเปเปอร์เสริมดวง ถ้าสมมติว่าหลายๆท่าน คิดแต่ยังไม่พร้อม บางคน ยังมีใครที่ต้องรอโอนให้แต่ยังไม่พร้อม หรือบางทีคุณแบบเหมือนคล้ายๆกึ่งก้ำก้ำกึ่งกึ่งบางทีแบบว่าแอดมาแบบเก็บๆเผื่อๆไว้อย่าพึ่งนะคะไลน์ของไข่เอาไว้แอดตอนที่พร้อมจองพร้อมสั่งพร้อมเท่านั้น เพราะว่ามันจะมีปัญหาของคนที่แอดมาไม่ได้ แล้วบางทีมันทำให้มันเสียระบบนิดนึงเออฉะนั้น ก็ขอความกรุณามากๆที่นี่ อ่าก็จะมีดูดวงก็จะมีอยู่สามแบบก็คือเป็นโปรด่วนโปรหลักแล้วก็โปรเสริมโปรด่วนคือเป็นโปรหนึ่งเก้าเก้าที่เอาไว้ถามไพ่ไม่เกินสามข้ออ่านไพ่สั้นๆได้คำตอบด่วนๆภายในหนึ่งสองวันแล้วก็โปรหลักก็จะเป็นโปรที่มีได้ไพ่ทั้งทั้งเซตเลยคือได้ไพ่รักที่เป็นไพ่ Oracle หายากในการดูดวงเพราะส่วนมากเขาจะไม่ค่อยเปิดให้แล้วก็สองคือไพ่ที่เป็นไพ่หลักที่เป็นไพ่ทาโร่ไข่มีให้ถึงสิบห้าใบ แล้วก็เป็นไพ่เจาะคำถามก็จะเป็นการเจาะที่ต่างกันไปอีกก็คือเซตโปรหลักเริ่มต้นจะเจาะได้สามข้อก็คือเริ่มต้นที่สามเก้าเก้าได้ทั้งเซตเลยแต่ถ้าแบบ เป็นโปรหลักอื่นๆที่ได้ไพ่ได้ไพ่พื้นดวงสิบห้าใบแล้วก็ได้ไพ่นางฟ้าที่เป็นไพ่รักด้วยแต่เพิ่มเซตคำถามที่มากขึ้นไปเรื่อยๆราคามันก็จะเพิ่มเพิ่มไปเรื่อยๆไปจนถึงโปรไม่อั้นเรามีเรามีหลายเลเวลมากเป็นสามข้อห้าข้อเจ็ดข้อสิบข้อไม่อั้นนะคะทีนี้โปรเสริมก็จะเป็นโปรห้าเก้าเก้าจะเป็นโปรที่ราคาเดียวโปรเดียวแล้วและและต้องบอกว่าโปรนี้คือเป็นโปรพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ เอาไว้ส่อง feeling โดยเฉพาะเลย แล้วก็เป็นไพ่หายากในการดูดวงทั่วๆไปด้วย เขาจะไม่ค่อยเปิดไพ่แบบนี้ในการอ่านไพ่ให้ โดยเฉพาะไพ่ความรู้สึก แล้วก็เป็นไพ่แบบนี้ แล้วก็มีไพ่บางอย่างที่ไข่แอบสับส่องให้ จะไม่ได้มีแค่ข้อความ แต่จะมีไพ่บางที่ไข่แอบสับส่องให้มันเป็นสไตล์ของไข่นะ ทีนี้อีกเรื่องนึงก็คือ wallpaper เสริมดวง ถ้า ใครที่เฮ้ยอยากดึงพลังงานบวกๆ อยากมีอะไรดีๆของไพ่ดีๆขึ้น บางทีคนเราบางทีแบบเฮ้ยไพ่ส่วนตัวมันอาจจะมีอะไรแบบว่า อ่า ติดขัด มันอาจจะมีอะไรไม่ดี แต่ใช้ไพ่ wallpaper เสริมดวงมา มาเสริม มาหนุนได้เช่นเดียวกัน คือจะบอกว่า wallpaper ของไข่หายากมากๆที่ว่าไข่แต่งให้ฉ่ำและแต่งให้สวยมาก แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพลังงานบวกของแต่งข้อความสีทุกอย่างแล้วก็ที่สำคัญใช้ไพ่ให้ถึงห้าใบหายากมากๆกับราคาแบบนี้นะคะ ราคาของไข่ต่ำมากๆในตลาด เพราะว่าจริงๆแล้วงานแบบนี้สามารถคิดราคาได้สูงมากบางที่เป็นพัน บางที่แบบแปดเก้าเก้า เก้าเก้าอะไรแบบนี้ของไข่แค่สองเก้าเก้าเท่านั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นดูดวงหรือว่าจะสั่งวอลเปอร์สนใจก็คือทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช เอ ดี โอ แซด นะคะขอความกรุณาสำหรับผู้ที่พร้อมเท่านั้น อืม ทีนี้มาดูไพ่กันว่าเป็นยังไงบ้าง ไพ่ของคุณ ต้องบอกว่าขอโทษเลย ขอโทษไว้ก่อนสำหรับใครที่แบบว่าอย่างเช่นเป็นพวกพลังงานของคนที่มองอะไรอย่างเช่นว่า บางทีบางคนจะรู้สึกว่ามันมีพลังงานเก่าๆเยอะจังเลยค่ะหมอไข่ ไข่จะต้องบอกตรงนะว่า ทุกคลิปอะ หรือจะใช้คำว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละกัน ไม่อยากใช้คำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าจุดห้าจุดแปด อะไรก็ว่าไปเออ <laughs> มีพลังงาน past อยู่แทรกในแต่ละคลิปทั้งนั้นเลยค่ะ และที่สำคัญดูดิ ไพ่นี้มาอีกแล้ว past life relationship unrequited love คือต้องบอกเลยอะคือ is there future love honeymoon religious factor เอ่อ ไพ่พลังงานแบบนี้อะมันเป็นมังกรบางท่านที่ในช่วงปัจจุบันนี้หรือในอดีตที่ผ่านมาของชีวิตของคุณ ในช่วงที่ผ่านมาไม่กี่เดือนตรงนี้ หรือในช่วงพลังงานครึ่งปีที่ผ่านมาในช่วงร่วมปีอะไรแบบนี้คือ มันมีพลังงานของมังกรบางท่านที่แบบว่าคุณยังไม่สามารถคบหากับใครได้ หรือไม่สามารถมีความสัมพันธ์กับใครได้แบบที่แบบว่า อ่าคบได้เต็มตัว หรือว่ามีสถานะที่มีใครที่ให้ให้ความรู้สึกให้สถานะกับคุณได้เต็มตัวเต็มปากขนาดนั้น และที่สำคัญบางคนอะใครบางท่านตรงนี้ยังเป็นพวกมังกรที่ยังมีแบบ เขาเรียกว่าพันธะความรู้สึก ความเป็นห่วงเป็นใยการยังมีอะไรบางอย่างที่มันยังแบบว่ายังรอพลังงานเก่าๆ ยังรอการ union ยังมี past life อยู่ตรงนี้ด้วย เพราะว่าไพ่ในวันนี้ที่สำคัญมีไพ่ใบหนึ่งขึ้นมาซ้ำทั้งสองชาร์ตเลย ไพ่ชาร์ตแรกเซตแรกก่อนสามถ้วย แปดเหรียญ สองถ้วยทุกคน หกดาบไพ่พวกเนี้ยต้องบอกเลยนะว่าเป็นเซตแรกที่ดีมาก และที่สำคัญคืออะไร พลังงานแบบนี้คนโสดบางคนนะจะมีรักเกิดขึ้น หรือเป็นพวกคนโสดบางท่านที่รอการ reunion กับใครด้วยค่ะ อืม และที่สำคัญบางท่านนะ มันมีพลังงานของบางคนที่แบบว่า บางทีบางคนคุณแบบว่า อ่า จะมีในเรื่องของการ action บางอย่าง หรือการ take action หรือการมี movement อะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วย อืม ไม่ว่าจะเป็นมาจากทางฝั่งของคนที่เป็นเกณฑ์มีคู่กับคุณ เป็นฝั่งของคนที่เป็น past กับคุณแล้วเหมือนแบบรอการ action รอ รอในเรื่องของพลังงานการ energy แบบว่า reunion หรือการกลับมา การที่จะสามารถที่จะ มีในช่วงเวลาของการที่ ทุกอย่างมีมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี เพราะอะไรไพ่คุณมีพลังงานแบบนี้ด้วย หกดาบ ไพ่หกดาบเนี่ย เป็นไพ่พลังงานที่เขาเรียกว่า movement ที่ดี อืม movement ที่ดีมากๆ แล้วก็คือบางคนตรงนี้อาจจะเป็นพวกมังกรบางครั้งที่แบบว่าเป็นบางท่านที่รู้สึกว่า เอ่อถ้าฉันไม่ได้มีอะไรที่แบบรอใครเลย หรือถ้าฉันไม่ได้มีพลังงานอดีตเลยค่ะหมอไข่มันจะเป็นพวกคนที่เหมือนคล้ายๆกับชีวิตมองไปข้างหน้า มองแล้วก็เหมือนคล้ายๆกับว่า รอสิ่งที่ดีที่ชีวิตจะผลักดันให้คุณไปเจอไปพบไปแบบว่าให้ทุกอย่างมันแบบผลักดันหรือเป็นไป แล้วก็มีอะไรที่แบบว่า รอรอดีๆอะไรแบบนี้อยู่ อืม แต่พลังงานเนี้ย ถ้าไพ่บางอย่างที่ขึ้นในชาร์ตแบบนี้แล้วรวมถึงไพ่ในเซตต่อมาด้วยอ่ะ มันมีพลังงานของคนที่รอการ reunion กับใครที่เป็นอดีตแน่นอนค่ะ แล้วใครจะบอกว่าในช่วงแบบนี้บางคนนะคะ คนโสดก็คือใช้ชีวิตของคุณให้แบบมีสนุกสนานร่าเริงหรือว่า เขาเรียกว่า keep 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 connection หรือ keep อ่า company กับใครที่คุณรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนที่ดี เป็นครอบครัวที่ดี เป็นกัลยาณมิตรที่เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นคนที่ดี เป็นเป็นสังคมที่ดีอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าไพ่บางอย่างคือ คือสามถ้วยมันเป็นไพ่ที่น่ารักอีกใบหนึ่งและที่สำคัญคือต้องบอกว่า พวกพลังงานแบบเนี้ยมันเป็นไพ่ของการรอการมาพบปะเจอเจอกับใครที่ กลับมาเป็นแบบนี้ได้ เออ คนโสดบางท่านในมังกรตรงเนี้ยจะพบรักนะคะ เออ หรือเป็นอดีตที่เป็นแบบเป็นคู่กันแล้วกลับมา กลับมาหากัน เออ ที่สำคัญคืออะไร ไพ่ในเซตต่อมา ไพ่มีสามถ้วยอีกแล้ว อืม ไพ่มีสามถ้วยอีกแล้วทุกคน เพราะฉะนั้น energy เนี้ย ใครมีความรู้สึกว่าคู่รักของมังกรบางท่าน บางคนน่ะ ยังเป็นพวกพลังงานที่ยังมีอุปสรรคบางอย่าง อืม ไพ่มี energy มีสามถ้วย แปดถ้วย หกถ้วย สิบไม้เท้า ไพ่พลังงานมี energy ของอุปสรรคบางอย่างได้นะคะ เออสำหรับรักของมังกรบางท่าน บางคนตรงนี้จะมีลักษณะอย่างเช่นว่าแบบ เออ เป็นพวกพลังงานที่มีใครหายไปในความสัมพันธ์ หรือตัวคุณหายไปจากใคร มีพลังงานของ energy ที่แบบว่า พลังงานบางครั้งความรักของบางคนทำให้รู้สึกว่ามันยังเหมือนคล้ายๆกับ มันยังไม่ค่อย happy เท่าไหร่กับบางท่านตรงนี้ แต่ทีนี้คือไพ่มีไพ่ถ้วยในวันนี้เยอะมากพอสมควรเลยในชาร์ตของทั้งสองฝั่งสองเซต และที่สำคัญไพ่ดูพลังงานตรงนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดู ดูพลังงานตรงนี้เลย มีไพ่ซ้ำกับไพ่ถ้วยแบบนี้ โอเค ดูนะคะ เห็นไหม ดูไพ่ทั้งหมดตรงนี้ดี สามถ้วยซ้ำ ถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่คนละสำรับ แต่เป็นไพ่สามถ้วยเดียวกัน ไพ่ฝั่งนี้เป็นหกถ้วยกับสองถ้วย ไพ่พวก energy ถ้วยมาในลักษณะและเป็นชาร์ตแบบเนี้ย มันมีพวกคู่กัน มันมีพวกคู่กันที่รอการกลับมาหากัน มันมีพวกคู่กันที่แบบว่าดวงมังกรบางคนจะได้มีรัก ที่เขาเรียกว่าได้มาพบปะเจอเจอได้หมุนเวียนมาเจอกันได้รอเตรียมตัว reunion อะไรแบบนี้ค่ะ เออ มีพลังงานแบบนี้ด้วย แน่นอน แน่นอน เออ แล้วก็บางท่านตรงนี้ บางคนสามารถเป็นพวกพลังงานที่ดีลกับรักแบบต่างวัยได้ด้วย อืม ว้าว พลังงานคู่บางคู่ตรงนี้เป็นพวกเอ่อคู่รักมังกรกับใครบางคนเนี่ยคือเป็นพวกพลังงานอย่างเช่นคุณดีลกับใครที่เด็กกว่าก็ได้ หรืออีกในหนึ่งคือพลังงานของคู่รักในในมังกรบางท่านตรงนี้มีพวกคู่ที่เป็นพวก twin flame ด้วยค่ะ อืม มีพวกคู่ที่แบบว่าเป็น past และเป็น twin flame หรือเป็นคนที่แบบว่ามีการติดตามกันมาอย่างแน่นอนไพ่มีพลังงานในวันนี้ด้วยนะคะ energy นี้พลังงานมี ascending transcending obstacle learning expansion new phase preparing for union preparing for union ก็จะให้ดูไพ่ preparing for union ค่ะ นี่ อันนี้คือไพ่ preparing for union เลย คือเตรียมตัวกับการที่จะได้พบและเป็นหนึ่งเดียวและ union ของคุณกับคู่รักที่เป็นที่ไม่ใช่แค่แบบว่า ไม่ใช่แค่คู่รักธรรมดาที่คุณแบบจะพบปะเจอเจอแล้วก็หายกันไป มันเป็นคู่รักที่มีเหมือนคล้ายๆกับว่าความพิเศษแบบ soul connection อยู่ตรงนี้ใน energy นี้ ไพ่สวยมากนะ เออ ไพ่สวยมากเลย แล้วไพ่มีพลังงานในกองไพ่แบบนี้ด้วย คือ ว้าว Dragonfly Dragonfly be light-hearted finding out things coming to light adapt change heal คือไพ่เนี้ยดีมาก เออ มันเป็นพลังงานคล้ายๆกับไพ่ตรงนี้เลยที่จะมีในเรื่องของการที่แบบว่า ทุกอย่างเรื่องของความรัก มันจะมีเหมือนคล้ายๆกับ step phase อ่า new new phase ก็คือหมายให้กับว่า วงจรชีวิตจะมีจุดหนึ่งที่ได้เรียนรู้ ได้ขยับขยาย ได้เปลี่ยนแปลง ได้ผ่านไป ได้เริ่มกับบางอย่างใหม่ ได้เหมือนคล้ายๆกับวงจรชีวิตที่แต่ละคนจะมีอ่า phase ที่สมบูรณ์ปุ๊บแล้วก็ผ่านไป มันคล้ายๆกับเวลาช่วงชีวิตของคนเรา สิบ ปี หรือ ห้า ปี phase หนึ่งแล้วก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไปจนมาเจอ new phase แต่ในขณะเดียวกัน new phase ของคู่รักบางท่านจะเป็นพวกคนอดีตที่กลับกันมา เพราะไพ่มีพลังงานของ energy ที่แบบว่า คือมันรอการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง แล้วมันรอในเรื่องของการเตรียมตัวพลังงาน union บางคนตรงนี้มีในเรื่องของการเกี่ยวข้องกับพวกพลังงานอดีตอยู่ในตรงนี้ด้วย อาจจะมีบางคนที่แบบว่าเกี่ยวข้องกันมาก่อนหน้าคลิปนี้ได้ด้วยนะคะ เออ things coming to light สวยมาก เออ คือหมายให้กับว่า บางสิ่งบางอย่างในเรื่องของความรัก มันจะเริ่มแบบเหมือนคล้ายๆกับมาในจุดที่มันดีขึ้น หรือประกายหรือมีแสงสว่างในเรื่องนี้ เพราะว่าเขาเรียกว่า things coming to light หมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่าง หรือสิ่งที่เกี่ยวกับความรัก มันจะมาในอยู่จุดที่มันแบบประกายหรือแบบชายหรือแบบว่า คืออย่างไพ่นี้เลย คือไพ่นี้เป็นอีก energy หนึ่งที่แบบว่า คุณดูดีๆ ไพ่ตรงเนี้ยมันเป็นเรือและดูสังเกตว่ามันมี energy ความแบบฟุ้งอยู่ตรงเนี้ย และเห็นข้างหน้าปะคะ มันเป็นแสงเหมือนฟ้าสวยๆ แล้วก็มีแสงสวยๆ แบบเนี้ย เนี่ยคือแบบ things coming to shine to light นะ อ่า ทีนี้ อ่า นั่นแหละ <laughs> ไพ่สวยมาก เออ ไพ่สวยมาก ไพ่ในกองมี ว้าว The Phoenix ไพ่มี The Phoenix และที่สำคัญคือ ไพ่มีคำว่า new phase ด้วยอ่ะ เออ ดูดิ new phase new phase ตรงนี้ แล้วก็มี new phase ตรงนี้ด้วย เห็นคำว่า new เนี่ย เห็นคำว่า new phase ตรงนี้ป่ะ แล้วก็มี preparing for union ด้วย คือ Ricardo renew transformation growth change mind มีไพ่ love call ด้วยค่ะ Someone expresses love a message of love thinking of you and letting you know คือพลังงานมีมีไพ่แบบ message of love ตรงนี้แน่นอน เออ มันเป็นพลังงาน energy ของเขาเรียกว่า เตรียมตัวพบรัก เตรียมตัวมี เตรียมตัวมีรัก มีรักนะคะสำหรับมังกรบางท่าน หรือบางคนตรงนี้ได้มีความเกี่ยวข้องบางอย่าง กับอะไรที่ว่ามาตรงนี้แล้วได้ด้วย อืม พลังงานสวยจังเลยมังกรวู้เอาโอเคมารับพลังงานบวกกันนะทุกคนไปแล้ว เดี๋ยวไข่เอา energy ของราศีอื่นมาให้อีกเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จนกว่าจะจนอืม จนกว่าจะครบนั่นแหละ แล้วก็รอกันนิดนึงนะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆมาให้อีกเมื่อ รู้สึกว่าล่าสุดก็คือเดี๋ยวไข่มีลงที่ลง random ล่าสุดของเดือนนี้ก็คือจะเป็นที่เป็น Do you miss me Do you miss me เพราะฉะนั้นคือไปติดตามกันดูนะคะอ่ะวันนี้ไปก่อน โอเค ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือว่าจะสั่ง wallpaper ก็ add มาแล้วก็ คือทุกครั้งเวลามีใคร add ไลน์มาไข่จะเป็นคนที่แบบว่า ไม่ว่าใครจะรับทันทีหรือมารับอีกทีมา add รับอีกทีหนึ่งตอนแบบสองชั่วโมงหลังสี่ชั่วโมงหลังสิบสองชั่วโมงหลังอะไรก็ตาม ไม่ต้องกังวลไข่จะมาทักทุกคน เสมอนะคะเออเพราะว่าบางทีบางคนจะมา add ตอนที่ไข่นอนหลับ เพราะว่าไข่ขอแจ้งให้ทราบอีกนิดนึงเพราะมีคนที่ติดตามใหม่ทุกวันไข่จะบอกว่าไข่อยู่อเมริกานะคะ ไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นเวลาตอนที่ใคร add มาแล้วบางทีเฮ้ยไข่แบบรับ หลังจาก add แบบครึ่งวันหรือแบบเจ็ดชั่วโมงห้าชั่วโมงเลยคือไม่ต้องกังวล เพราะว่าบางทีเวลาเราคนละ time zone กัน แต่ในเรื่องของการดูดวงในเรื่องของการติดต่ออะไรคือไม่ต้องกังวลเลยไข่ดูดวงให้ทุกคนที่อยู่แบบหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกหรือรวมถึงที่ไทย ดูดวงที่ไทยถือคือแบบ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย หมายถึงไทยที่อยู่คนไทยที่อยู่ที่ไทย แล้วก็คนไทยที่แบบว่าอยู่ที่อื่นด้วย นะคะเอาโอเคเรียบร้อยวันนี้ไปก่อนนะคะ รักทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ